สวัสดีครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ หมากแอปเปิลครับผมสิยำหมากแอปเปิลกินยามมื้อแลง รอชมครับเดี๋ยวฝานเปลือก ฝานเปลือกแอปเปิลก่อนครับ แล้วก็สิสับใส่ใน หม้อเราเนาะครับ แล้วเราก็สิสับนะครับ จริงๆแล้วบ่ต้องฝานเปลือกก็ได้ครับแต่เป็นแอปเปิลเขียวนี่มันจะ พอดีครับ ฝานจักหน่อย นี่ครับฝานไป ครับผมอันนี้ก็คือ เนื้อแอปเปิลนะครับที่เราฝานแล้วเรียบร้อย เครื่องเราก็จะมี หอมหัวใหญ่ครับมื้อนี้เราสิใส่ กุ้งสดครับกุ้งสดอันนี้ลวกสุกอันนี้กุ้งสด รอชมครับเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเราหั่นหอม หอมใหญ่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย ยายเตือน ถ้ามันบ่แซ่บเจ้าสิว่าบ่จั่งใด
แต่ว่ามันบ่แซ่บจ้ะ <laughs> ให้ว่าจั่งใดจ้ะ มันบ่แซ่บจ้ะ
นะครับเอาพริกผงมาเอาพริกผงมาใส่
ดันจ้ะ
นี่แหละครับ เราใส่หอมนี่ไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ผมก็สิมีเม็ดกระถินนะครับ ใส่ลงไปเลยครับเม็ดกระถิน เนี่ย จากนั้น ปรุงรสนะครับด้วย อันนี้คือพริกป่นครับผม ใส่ลงไปเลย เผ็ดขนาดละ <laughs> มักเผ็ดๆเนาะ ผงนัว ผงนัวสักหน่อย น้ำตาลครับ ใส่น้ำตาล น้ำปลา นะครับ คนสักหน่อยครับ ข้าวคั่วนิดนึง ข้าวคั่วได้ครับ ขออนุญาตหั่น ใบ ผักชีหรือว่าผัก ตังโอ ผักขึ้นฉ่าย <laughs> ขึ้นซื้อบ่ ผักตังโอนะครับบ้านเฮาเอิ้น ใส่ลงไปนะครับ ชึบ เสร็จแล้วเราเติมกุ้งเลยครับพี่น้อง กุ้งสด อันนี้คือยำแอปเปิลนะครับ กุ้งสดครับพี่น้อง หอมเลยครับ
มีส่วนร่วมแหน่เด้อ
อะไรนะ
ขอมีส่วนร่วมแหน่เด้อซั่นดอก
มาจัดผักตัว เอาซิมให้นะ
นะส่วน
ไปซ้อนมาชิมสิ จะได้เติมอะไร เหมือนลืมอะไรไหม หรือแยกเปลี่ยนนี่ชิมครับ
<laughs>
ชิมเลย ขาดเปรี้ยวไหมมะนาวได้ไหม
จางจังนั้น
จางหรือว่าน้ำปลาเพราะว่าผมใส่น้ำปลานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราต้องเติมนี่ครับ ผงนัว น้ำปลามานิดนึง
ครับ
เดี๋ยวมันจะ เอาคืนไม่ได้นะครับ ความ <coughs> เปรี้ยวเราได้จากแอปเปิลแต่ว่าถ้าเป็นแอปเปิลหน่วยเขียวๆนะครับ จะเสียบ ขออนุญาตใช้มือชิมนะครับ เทลงนี่เลยนะพี่น้องเทถาดเลย เสร็จแล้วครับ ยำแอปเปิลกุ้งสด โอ้เป็นได้ครับสีสันหน้าตาน่ากินไหมครับ ไปแซ่บนำกันครับพี่น้อง จวดๆ